รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการโทรทัศน์ ห้า บ่ายรอบรู้ รายการที่จะนำเสนอข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากคุณผู้ชมที่นี่ทางสถานีโทรทัศน์กองทัพบกช่อง ห้า ครับ และในช่วงคนต้นแบบที่จะมาสร้างแรงบันดาลใจและให้แนวคิดดีๆในการทำงานของเรานะครับ วันนี้เราได้รับเกียรติจากผู้จัดการรุ่นใหม่เลยนะครับ คุณรุ่งโรจน์แก้วกาญจนา ซึ่งจะมาพูดถึงการทำงานในเรื่องของวงการการเงินให้กับเราได้ฟังกันนะครับ ท่านจะมีแนวคิดดีๆให้กับเราอย่างไรบ้างนั้น ตามไปพบกับคุณแก้วอภิรดีภวภูตานนท์ได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ บุคคลต้นแบบของแก้ววันนี้นะคะ เป็นคุณรุ่งโรจน์แก้วกาญจนาค่ะ สวัสดีค่ะขออนุญาตเรียกคุณโรจน์นะคะค่ะ
สวัสดีครับพี่แก้วครับ ยินดีครับ
คุณโรจน์คะการที่เราประสบความสำเร็จแบบนี้นะคะ เรามีหน้าที่อะไร มีอาชีพอะไรอยากให้คุณผู้ชมได้รับทราบด้วยค่ะ
ได้ครับก็เอ่อขออนุญาตแนะนำนะครับปัจจุเอ่อปัจจุบันผมเป็นกรรมการผู้จัดการนะครับบริษัทหลักทรัพย์นายหน้าซื้อขายลงทุน Union Wealth ครับก็เอ่อธุรกิจของเรานะครับจริงๆเราช่วยวางแผนการเงินให้ลูกค้าคนอาจจะถามว่าวางแผนการเงินคืออะไรก็คือเราวางแผนการเงินให้บุคคลเนี่ยแหละฮะให้เขามีเงินเก็บเพียงพอยามเกษียณ
อื
นะครับก็คือทำหน้าที่เลยมาช่วยเขาคิดว่าวันเอ่อเก็บข้อมูลจากเขาก่อนนะครับว่าวันนี้เขาได้รับรายได้เท่าไหร่แล้วเขามีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง
ม อืม
และสุดท้ายเราช่วยกันตั้งเป้าร่วมกับเขาเพื่อให้เขาอยากเก็บเงินเพื่อยามเกษียณให้เพียงพอ
แสดงว่ามีลูกค้าแนวนี้เยอะมากเลยนะคะ ที่ยังไม่รู้เป้าหมายตัวเองว่าจะเก็บเงินได้หรือว่าจะทำแนวทางชีวิตยังไง ทางบริษัทก็เลยเป็นการออกแบบแนวคิดให้โดยตรงเหรอคะ
ใช่ครับเราออกแบ้บแผนการเงินให้จริงๆอาชีพนี้มีมานานแล้วที่ต่างประเทศนะครับแต่ว่าเพิ่งเริ่มมาเขาเรียกว่านิยมในเมืองไทยนะครับเรามีสมาคมนักวางแผนการเงินในประเทศไทยนะครับเราผมก็เป็นหนึ่งในในในนักวางแผนการเงินเป็น
โอ อืม
ซี เอฟ พี ของประเทศไทยครับผม
คุณโรจน์ทำอาชีพนี้มานานแค่ไหนแล้วคะ
ก็จริงๆผมอยู่ในแวดวงการเงินการลงทุนเนี่ยมาเกือบยี่สิบปีละนะครับแล้วก็มาก่อตั้งบริษัทของตัวเองเนี่ยประมาณแปดปีที่ผ่านมา
โอ้
นะครับ
โหยดูหน้ายังละอ่อนอายุยังน้อยเลยนะคะแต่ประสบความสำเร็จแล้วแต่เริ่มเลยนะคะตั้งแต่จบการศึกษามามีแนวคิดที่จะมาเดินทางด้านอาชีพนี้ไหมคะ
ครับ จริงๆก็เป็นคนชอบศึกษาหลายเรื่องมากๆนะครับแต่ว่าแนวคิดในชีวิตจริงๆเนี่ยเอ่อพอเราจบมาจริงๆอ่ะเราอยากทำอะไรที่มันมี
ค่ะ
Impact กับผู้คน
อ่า
อ่ะอันนี้คือสิ่งที่ เรายังไม่รู้หรอกเราเรียนจบมาแต่เรารู้ว่ามันมีมันมีข้อมูลจากข่าวสารให้เราเรียนเยอะมากนะฮะแต่หนึ่งที่อยู่ในใจตลอดเวลาคือเราอยากจะไม่อยากแค่ออกมาแล้วก็ทำงานหาเงินอย่างเดียว
ค่ะ อ่าฮะ
อยากจะสร้างอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันต้องเปลี่ยนแปลงชีวิตคนด้วย
อ่า
นะครับเราตลอดการเดินทางก็คือจริงๆเข้าไปอยู่ในสายแวดวงการเงินการลงทุนก็เชื่อว่าจริงๆอาชีพนี้มันน่าจะช่วยสร้างความมั่งคั่งให้คนได้
อ๋อ
นะครับ
อะไรคือแนวคิดที่ทำให้เราเนี่ยอยากเดินรอยเส้นนี้คะ
จริงๆตอนแรกก็ต้องบอกว่าเรารู้สึกว่าอาชีพเรื่องของการเงินการลงทุนเนี่ยถ้าเกิดคนรู้เรื่องนี้เขาน่าจะได้ประโยชน์นะได้ประโยชน์สามารถสร้างเงินได้นะครับสามารถให้เขาเหมือนกับมีเงินเพียงพอกับการใช้ชีวิต
มีไอดอลไหมคะ
จริงๆก็ต้องบอกว่าหลายคนมากๆหลากๆหลายคนเราก็คิดเอ่อเอ่อต้องบอกว่าหนึ่งหนึ่งคนหนึ่งคนที่เป็นแนวเอ่อเขาเรียกว่าเป็นไอดอลจริงๆก็คือต้องบอกว่าเอ่อในหลวงรเก้าของเรานะครับที่ท่านสร้าง
อ่าหลายคน
Impact ให้ประเทศเยอะมากเหลือเกิน
ปรัชญาแนวคิดของของคุณรุ่งโรจน์เนี่ยมีปรัชญาแนวคิดด้านใดบ้างคะ
จริงๆอย่างอย่างที่เล่าให้พี่แก้วฟังไปจริงๆเราเราอยากจะเรียกว่าเกิดมาหนึ่งชีวิตเนาะเราก็อยากจะสร้าง Impact ให้ให้คนรอบๆเรานะครับเมื่อเราสร้างคน Impact ให้คนรอบๆเรามากขึ้นเอ่อได้แล้วเราก็อยากจะมองไปในเชิงของสังคมเชิงของประเทศว่าเราอยากจะ Impact ให้คนรอบๆเราแล้วก็ทั้งประเทศดีขึ้นนี่คือมุมมองที่ที่ดำเนินชีวิตมาตลอดนะครับ
ค่ะ อืมท้ายที่สุดแล้ววันนี้ได้เข้ามาอบรมหลักสูตรมสนึกยังไงคะถึงว่าจะต้องเป็นหลักสูตรนี้เท่านั้นแหละที่ทำให้เราสามารถได้อะไรในการดำเนินชีวิตต่อไปได้ถึงได้เลือกเรียน
ครับผมจริงๆก็ได้ได้รับฟัง feedback จากรุ่นพี่ก่อนหน้านี้นะครับว่าจริงๆหลักสูตรนี้น่าสนใจมากๆดีมากๆหนึ่งก็แน่นอนคือทางอาจารย์แล้วก็ผอ.ของหลักสูตรนะครับแก
ค่ะ
มีวิสัยวิสัยทัศน์ที่ดีมากๆตั้งใจที่จะมอบความรู้ดีๆให้กับนักศึกษา
ค่ะ
นะครับอย่างที่สองก็ได้ยินมาว่าเพื่อนๆนะครับในในหลักสูตรนี้น่ารักมากๆแล้วก็เก่งๆมากๆทุกคนก็มาแล้วก็ไม่ผิดหวังจริงนะครับและอย่างที่สามก็คือจริงๆวิทยากรต้องบอกว่า ท่านอาจารย์ที่เลือกวิทยากรเข้ามาในหลักสูตรในแต่ละคนก็ต้องบอกว่าสุดยอดคัดสรรมาดีได้ได้มุมมองความคิดแล้วก็ประสบการณ์ของทุกท่านที่ที่มาบรรยายให้เราฟังครับ
คัดสรรมาอย่าง อืมขอบคุณคุณรุ่งโรจน์มากนะคะวันนี้ได้แนวคิดดีๆสำหรับคนรุ่นใหม่ไฟแรงอยากให้ให้กำลังใจในยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะคะว่าให้ทุกคนที่ยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าคุณรุ่งโรจน์หรือว่าประสบความสำเร็จแล้วได้ยึดหลักอะไรไว้บ้างค่ะ
เอ่อผมว่าวันนี้จริงๆแล้วเนี่ยเอ่อทุกคนอาจจะคิดว่าวันนี้โลกมันรู้สึกแบบปั่นป่วนเหลือเกินมีแต่เรื่องไม่ดีเต็มไปหมดนะครับผมว่าแต่ว่าถ้าเรามองย้อนกลับไปจริงโลกไม่เคยเป็นปกติฮะ <laughs> เราจะเจอกับสภาวะแบบนี้ตลอดเวลา
ความปกติคือไม่ปกติใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ครับผมเพราะจริงๆสิ่งที่เราทำได้แล้วกันผมว่าเราควบคุมจิตใจตัวเองให้รู้สึกว่าเรื่องเหล่านี้มันเป็นเรื่องท้าทายที่เราต้องเจอถ้ามองว่าเราเป็นเรื่องท้าทาย เหมือนกับเราเดินขึ้นมาตอนทุกๆเช้าเนี่ยมันจะมี challenge หรือมีความท้าทายอะไรที่ทำให้เราได้แบบพัฒนาตัวเองแล้วก็สนุกไปกับมันผมว่าเรื่องนี้สำคัญที่สุดครับ
อืมขอให้สนุกกับทุกปัญหาแล้วเราก็จะฝ่าฟันมันไปได้นั่นเองขอบพระคุณคุณรุ่งโรจน์แก้วกาญจนามากนะคะ
ใช่ ใช่ครับ ขอบคุณครับพี่แก้วครับยินดีมากเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
มูลนิธิการจัดการเพื่อความมั่นคงโดยพลเอกดรมารุต ปัจโชตสิงห์ผู้อำนวยการหลักสูตรการบริหารจัดการด้านความมั่นคงขั้นสูงขอมอบเกียรติบัตรเพื่อเชิดชูเกียรติคุณรุ่งโรจน์แก้วกาญจนาในฐานะที่เป็นบุคคลต้นแบบที่ประสบความสำเร็จมส The Best ครับ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวข่าวสารดีๆที่รายการของเรานำมาฝากคุณผู้ชมทุกสัปดาห์ครับ
และกลับมาพบกับบุคคลต้นแบบและแนวคิดในการสร้างแรงบันดาลใจได้ใหม่ในครั้งหน้าค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ